สองและสี่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ พบว่าเธอใช้ชื่อคลินิกถึง สิบสอง แห่งเพื่อสั่งซื้อยาจากอย.รวมแล้วกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เม็ดนะคะ มูลค่ามากกว่า สิบห้า ล้านบาทภายในระยะเวลา สองถึงสาม ปีค่ะ พบว่าหมอแอร์เนี่ยใช้ชื่อบุคคลตายมากกว่า สามร้อย ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ รายนะคะ เพื่อลักลอบเบิกยาโดยไม่เปิดเผยผู้รับจริง ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดโอ้โห ยี่สิบ กว่าปีเลยนะ สมคบกันกระทำความผิด เจ้าหน้าที่ระบุว่ามีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งที่คนสั่งจ่ายเงินเก็บยาและขายต่อให้ผู้ร่วมกระบวนการหลายคนค่ะ และยังมีการฟอกเงินและยึดทรัพย์ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจพบว่ามีเงินหมุนเวียนในระบบประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท และดำเนินการยึดทรัพย์สินมูลค่าประมาณ สี่สิบ ล้านบาทแล้วนะคะ ตอนนี้ สี่ นะคะ ถือว่าผิดวินัยร้ายแรงในฐานะแพทย์ตำรวจทั้งแพทยสภาและหน่วยงานต้นสังกัดมีแถลงให้พักงานไว้ก่อนโดยยังไม่ตัดสิทธิ์ตกงานค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมที่มีนัยยะสำคัญ